ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นปีที่เศรษฐกิจนี้ยังไม่ดีนะครับ แล้วอาจจะแย่หนักลงไปอีกนะครับ ดังนั้นคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะมีบุญบารมีอะไรที่จะคอยช่วยหรือเปล่านะครับ หลายๆคนบอกว่าตัวเองมีกระบาดกลางฝ่ามือ ซึ่งหลายๆคนมาหาผมที่ฌานการ์เด้นก็ต้องบอกว่ามีจริงนะครับ และก็อยากจะให้ทุกคนที่ยังไม่ได้มานะครับ แต่มีกระบาดกลางฝ่ามือได้ดูด้วยว่าตัวเองนั้นมีเครื่องหมายที่หมายถึงความคุ้มครองอยู่ที่มือทุกคนหรือเปล่า แล้วอยู่ตำแหน่งไหน ต้องบอกว่าเครื่องหมายนี้คนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคน ต้องมีนะครับ แต่จะเล็กหรือบางหรือหรือชัดไม่ชัดอะไรยังไงดูตำแหน่งไหนอันเนี้ย มันจะเป็นเครื่องหมายคุ้มครองนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายแห่ง บุญบารมีเก่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยคุ้มครองอยู่ เครื่องหมายนั้นจะเป็นเครื่องหมายอะไร แล้วอยู่ตำแหน่งไหน แล้วจะช่วยเรื่องอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตาและช่วยติดตามคลิปและกลับไปร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะ โดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลย รายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่อาจจะส่งเครื่องหมายแต้งหรือส่งหัวใจหรือว่าสมัครสมาชิกนั้นรายได้นี่ก็เข้ากองทุนไปหมดนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่สมัครสมาชิกนั้นก็เดี๋ยวผมจะไป จดรายละเอียดนะฮะว่าจะ มีชื่อที่อยู่ยังไงเผื่อเวลาผมมีแจกวัตถุมงคลผมจะส่งให้ก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือจะส่งให้ฟรีนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าปีใหม่เนี้ยรู้สึกกังวลมากเลยนะครับ แล้วยิ่งตัวเองที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าหนักนะฮะเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจจากฟังข่าวแล้วก็บอกว่าน่ากลัวมากนะครับ สิ่งที่ผมเคยบอกว่าให้เอาแผ่นทองนะเขียนชื่อนามสกุล ของตัวเองแล้วเขียนสิ่งที่ปรารถนาวันเดือนปีเกิด แล้วก็ไว้ใต้พระประธานเนี่ยอันเนี้ยผมยังแนะนำให้ทำอยู่นะครับเพื่อเป็นการช่วยดวงตัวเองขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาต่างๆช่วยพยุงดวงเรานะครับสำหรับคนที่ต้องการกำลังใจและต้องการบารมีของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนั่นเองนะต้องบอกว่าเคล็ดลับตรงนี้นะก็คือเออองค์พ่อเขาให้ผมทำนะผมก็เลยมาบอกคนอื่นต่อนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างช่วยเรานะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งที่คนที่มีกระบะกลางฝ่ามือทุกคนเนี่ยจะมีเครื่องหมายนี้ครับแต่จะเล็กจะใหญ่จะบางจะเข้มอันนั้นก็แล้วแต่ของแต่ละคนนะครับแต่บอกได้เลยว่าจากที่เจอคนที่มาที่ชานการ์เด้นเนี่ย มีกากบาทกลางฝ่ามือจริงไหมมีจริงนะครับบางคนมีจริงเลยแล้วก็มีเครื่องหมายนี้จริงเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายแห่งความคุ้มครองนะก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถามว่าตามตำราผมเอาตำรามาพูดให้ฟังเลยนะว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยมีตำราอย่างไงนะผมไม่ได้เมคขึ้นมานะแต่ว่า คนที่มีเครื่องหมายนี้เกิดจากบุญบารมีอะไรอันนี้ไม่มีบอกในตำราซึ่งผมก็จะจะเล่าให้ฟังว่าเครื่องหมายนี้เกิดมาจากอะไรแล้วคนที่มีเครื่องหมายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะเครื่องหมายเนี่ยก็คือคนที่มีบุญบารมีเก่ามีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมาเคยสร้างบุญบารมีบางอย่างมาแล้วเคยได้อ่าเป็นสิ่งมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีบุญสัมพันธ์กันคอยช่วยอยู่จากเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายแห่งการที่ว่าพวกคุณมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราจะมีตำแหน่งไหนก็ได้แต่ผมจะบอกตามบางตำแหน่งก่อน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือลองไปดูนะครับหรือคนไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็อาจจะมีเครื่องหมายนี้ได้นะครับเพราะว่าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือจะเป็นคนที่ตั้งปฏิฐานมาเองนะครับแต่คนที่ไม่ได้ตั้งปฏิฐานมาเองก็มีบุญบารมีมากก็มีนะครับดังนั้นมาดูเครื่องหมายแรก คนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะฮะใต้นิ้วชี้นะครับหมายความว่าคนที่มีเครื่องหมายนี้จะได้รับความคุ้มครองแล้วจะได้รับสิ่งดีๆจากเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับให้มีความร่ำรวยจะมีทรัพย์สินเงินทองจะมีความรู้ความสามารถจะมีการศึกษาที่สูงนะครับแล้วก็จะมีเกียรติยศชื่อเสียงเพราะว่านิ้วชี้หรือเนินพฤหัสหมายถึงความรู้ความสามารถนั่นเองครับคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบางๆนะบางทีไม่ได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะนะฮะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือตัดตัดมาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดดๆนะฮะไม่ได้ไปเส้นไม่ได้ไปโยงจาก เส้นที่ไหนมาแล้วมาเป็นสี่เหลี่ยมคือเป็นเส้นเส้นขึ้นมาเล็กๆสองเส้นแล้วบางๆนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างของผมมันก็จะมีที่มือขวาเป็นใต้ใต้ใต้นิ้วชี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่าคนที่มีสี่เหลี่ยมเนี่ยใต้อ่านิ้วชี้เนี่ยหรือเนินพฤหัสเนี่ย ก็เป็นคนที่เอาความรู้ความสามารถที่ตัวเองมีนั้นไปคอยแนะนำจนให้คนอื่นเนี่ยมีความอ่าได้มีความรู้แบบตัวเองทำให้คนมีอ่ามีเกียรติยศชื่อเสียงจากความรู้ที่เราเผยแผ่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้เรามีเทวดาช่วยเรามีทรัพย์สินเงินทองมีความร่ำรวยนั่นเองนะครับซึ่งมันก็แปลกนะครับที่ว่าเออพอดีเราก็ดูว่าเออเราก็มีใต้นิ้วชี้แบบนี้นะครับดังนั้น ถามว่าคนมีกรรมการฝ่ามือไม่จำเป็นต้องมีที่ใต้นิ้วชี้นะครับมีนิ้วอื่นด้วยก็มีนะครับอันนี้ก็คือสำหรับบางคนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใต้นิ้วกลางหมายความว่าคนผู้นี้นะฮะ เป็นคนที่บอกแล้วว่าจิตใจเป็นนักรบมานะฮะคนที่มีกรรมการฝ่ามือและมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยครับคือเป็นคนที่อ่าคอยช่วยสถานการณ์ต่างๆของชีวิตตัวเองนะฮะหรือชีวิตผู้อื่นนะคือเป็นคนที่ว่าเมื่อเวลาเกิดวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานหรืออะไรต่างๆฐานะการเงินหรือธุรกิจต่างๆนะ คนผู้นี้จะมีความสามารถที่จะกอบกู้วิกฤตต่างๆการเงินการงานหรือธุรกิจของสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นั้นให้รอดพ้นวิกฤตไปได้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอ่าง่ายๆว่าคนผู้นี้นะอยู่ที่ไหนนะจะช่วยกิจการของตัวเองหรือของผู้อื่นเนี่ยแล้วก็ช่วยให้ผ่านวิกฤตมาได้นะครับแล้วทำให้ตัวเองมีหน้าที่การงานที่มั่นคงคนผู้นี้โอกาสที่จะโดนไล่ออกแทบไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าเป็นคีย์หลักสำคัญในการที่ช่วยให้กิจการนั้นรอดพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะครับแล้วก็บอกเป็นคนที่อ่า ทำอะไรได้เนี่ยชีวิตมีแต่ความมั่นคงมากขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่มีกรรมการฝ่ามือได้บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้ขจัดอุปสรรคนะฮะในทางที่ใต้นิ้วกลางนะครับคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใต้นิ้วนางนะครับหมายความว่าผู้นี้มีความสามารถที่ในการว่าเทวดาต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยปกปักรักษาให้คนผู้นี้ ไม่เสียชื่อเสียงคอยปกปักรักษาเกียรติยศชื่อเสียงของบุคคลคนนั้นไว้เหมือนมีเทวดาคอยคุ้มครองไม่ให้ใครมาทำลายชื่อเสียงของบุคคลผู้คนบุคคลนั้น หรือว่าอดีตชาติเคยเป็นคนที่มี สัจจะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีคอยปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของคนที่ตัวเองนั้นรักและศรัทธาหรือเคยเป็นทหารคอยปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของกษัตริย์หรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่เวลามีอดีตชาติมีบริวารมีอะไรดังนั้นคนที่มีสี่เหลี่ยมใต้นิ้วกลางเนี่ยใต้นิ้วนางเนี่ยนะครับ ถ้าคนไหนที่ศัตรูคิดปองร้ายใส่ร้ายป้ายสีฟ้องร้องพยายามจะใส่ร้ายฟ้องร้องต่างๆนานา คนผู้นี้จะชนะ แล้วก็คนที่ฟ้องร้องหรือศัตรูทั้งหลายเนี่ยจะแพ้ภัยตัวเองนะครับเพราะว่าคนที่มีสี่เหลี่ยมใต้นิ้วนางบอกได้เลยว่าเหมือนมีองครักษ์เป็นเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยปกปักรักษาชื่อเสียงกิตติยศ ให้ไม่แพ้มารหรือศัตรูเลยนะครับแล้วก็ขจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิตให้ด้วยนะครับคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใต้นิ้วนางนะครับคนที่มามีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใต้นิ้วก้อยนะครับมันไม่จำเป็นต้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะสี่เหลี่ยมบางๆเล็กๆก็ได้นะให้มันเห็นเป็นบางๆนะครับแล้วเป็นสี่เหลี่ยมโดดๆนะครับถ้าใต้นิ้วก้อยหมายถึงว่าผู้นี้นะเป็นคนที่จะได้รับความคุ้มครองจากเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ธุรกิจการงานหรือการค้าที่ตัวเองทำนั้นรอดพ้นวิกฤตหรือง่ายๆว่ารอดการเจ๊งมาได้นะบางทีกำลังจะเจ๊งแล้วกำลังจะแย่แล้วเหมือนกับว่าบางทีคิดว่าไม่รอดแล้วอยู่ๆก็เหมือนมีมือวิเศษบางอย่างมาช่วยพยุงกิจการมาช่วยให้ตัวเองนั้นอยู่ๆคิดออกว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้ได้นี่หว่าพลิกสถานการณ์เพียงแค่บางทีอยู่ๆเหมือนมีอะไรฉุกคิดขึ้นมาแบบพลิกแผ่นดินเลยนะฮะหลายๆคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใต้นิ้วก้อยเนี่ยเพื่อผ่านแก้ไขปัญหาธุรกิจที่แบบว่าเจอวิกฤตหนักๆรอดมาได้แบบนี้เลยนะฮะแบบหลายครั้งเลยคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคือได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดลจิตดลใจให้ผู้เนี้ย สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตปัญหาธุรกิจการเงินการงานต่างๆได้แบบไม่น่าเชื่อนั่นเองนะครับคนที่มีใต้นิ้วก้อยนะครับดังนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีได้ทุกที่นะครับไม่ว่าจะมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่มีกากบาทกากบาทกลางฝ่ามือเพราะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมายถึงคุณมีบุญกุศลเก่ามีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยคุ้มครองคุณอยู่แต่จะคุ้มครองเรื่องอะไรเด่นด้านไหนหลายหลายคนมีสี่เหลี่ยมหลายจุดนะฮะแต่บางคนก็มีสี่เหลี่ยมจุดเดียวนะดังนั้นก็ลองไปดูที่มือของคุณเองนะหรือบางคนเนี่ยง่ายๆว่ามีใต้นิ้วก้อยและมีใต้ตรงนี้ด้วยนะมีบริเวณบริเวณนี้นะฮะสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับหมายความว่าคนผู้นี้นะฮะได้รับความช่วยเหลือหรือคุ้มครองจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงนะคือบางทีเนี่ย เน้นเรื่องอุบัติเหตุเลยนะครับคือหรือหรือเน้นเรื่องอารมณ์หรือความรุนแรงที่จะเกิดจากการกระทำของเรานะคนที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงตรงบริเวณนี้นะ หรือว่าเนินอังคารสูงตรงนี้นะครับ จะเวลาแบบเหมือนกับอารมณ์ขึ้นแล้วเฮ้ยกูจะต้องฆ่ามันกูแค้นมันมัน อยู่ๆก็มีสติโพ่งมาเฮ้ย เฮ้ยอย่าเลยว่ะเฮ้ยกูไม่อยากทำเดี๋ยวเกิดกูติดคุกแล้วทำยังเหมือนมีอะไรมาดลใจเหมือนกับทำให้เปลี่ยนใจได้กระทันหันเลยหรือเวลาไปไปเจออะไรเงี้ยขับรถไปหรือเดินทางเลย เขามีอุบัติเหตุร้ายแรงตัวเองแคล้วคลาดแบบอะไรเลยแบบปาฏิหาริย์เลยเงี้ยหรือรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงเลยนะเพราะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างคอยช่วยเตือนสติคอยช่วยคุ้มครองอยู่นะดังนั้นสี่เหลี่ยมเนี่ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนี่ยถือเป็นเครื่องหมายที่เหมือนมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนั่นเองนะครับอันนี้ในตำราเนี่ยจะบอกว่าสี่เหลี่ยมนั้น เด่นเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไรแต่ไม่ได้บอกว่าที่มีสี่เหลี่ยมเพราะอะไรนะครับต้องบอกว่าที่บอกมีสี่เหลี่ยมเพราะเทวดาคุ้มครองหรือคุ้มครองด้านนี้นี้เคยเกิดเป็นอะไรนี้อันนี้ผมพูดของผมเองไม่มีในตำรานะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็ ส่วนใครอยากจะเมตตาดูสินค้าเทียนหอมอธิษฐานฌานของผมนะครับก็ยินดีมากๆนะที่จะเมตตาผลิตภัณฑ์เทียนหอมฌานผมซึ่งใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยแล้วก็ใส่พลอยนาคราชกาพงผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็หอมมากแบบหอมสุดๆอะโคตรหอมเมื่อกี้ต้องบอกก่อนแล้วแล้วก็สามารถเอาน้ำตาเทียนเวลาจุดแล้วเนี่ยมันให้มันเต็มแล้วมันหล่อเต็มเนี่ยพอมันอ่าเต็มละลายเต็มแล้วเนี่ยเอามาเทใส่มือน้ำตาเทียนไม่ร้อนนะฮะเอามาถูมีบำรุงผิวได้เป็นโลชั่นน้ำหอมได้หรือบางคนเนี่ยเจ็บปวดอะไรของเขาอะไรเงี้ยนะเขาก็อาจตั้งจิตอธิษฐานนะก็ขอให้ได้เป็นเมตตามหานิยมหรือว่าช่วยคลายทุกปัญหาของบารมีของหลวงปู่หงช่วยให้ทุกอย่างผ่อนคลายอะไรของอะไรก็ตามแต่อธิษฐานร้อยแปดไปนะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะหลายๆคนเขาก็ไปทำอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ส่วนใครอยากจะดูกรรมอยากจะรู้กรรมก็แจ้งที่แอดมินเพจนอเซสารเศรษฐีนะก็มาที่ฉันกระเด้นก็ต้องบอกว่าฟรีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับมาที่นี่ก็ฟรีลงหน้าหน้าทองก็เสร็จพลักก็ฟรีนะแต่เอาทองเปลวมาเองนะถ้าลงหน้าหน้าทองห้าแผ่นนะแต่ถ้าลงทองที่มือด้วยก็เอามาเผื่อนะครับก็เอามาสักสิบแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ้าลงทองก็คือมือละห้าแผ่นก็ทั้งหมดเอามาสิบห้าแผ่นถ้าจะลงทองที่มือนะครับก็จะลงทองเขียนยันให้นั่นเองนะครับก็ทำให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับก็ค่าครูมากกว่าอายุหนึ่งบาทเพื่อให้ผมทำสังฆทานให้แล้วก็พวงมาลัยกลมๆพวงเล็กๆพวงละสิบบาทก็พอ ดังนั้นก็ส่วนใครบอกว่าหนูอยากรู้กรรมแต่หนูไม่อยากมาเลยหนูแบบดูเดินทางไม่สะดวก ถ้าโทรออนไลน์ได้ไหมก็ต้องบอกว่าถ้าโทรออนไลน์เนี่ยผมถือว่าผมจะเก็บค่าบริการนะคะชั่วโมงละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแต่ผมอยากให้มาที่ชั้นการเด่นมากกว่าผมไม่อยากเก็บตังค์ผมอยากให้มาชั้นการเด่นมากกว่าแต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่สะดวกเพราะว่าจะให้เขาไปนัดวันเวลากับแอดมินนะฮะที่เพจอาจารย์นรเศรษฐ์สารเศรษฐีเพราะว่าใช้เวลาประมาณคนหนึ่งชั่วโมงหนึ่งครับเพราะว่าทั้งคุยทั้งบอกวิธีให้ไปแก้อะไรยังไงให้ไปทำยังไงก็จะต้องคุยละเอียดนะฮะดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่คิดดูแล้วกันว่า มาแล้วเนี่ยฟรีเนี่ยแล้วได้รู้อย่างเงี้ยหลายคนเนี่ยพลิกชีวิตเลยนะหลายคนแบบเหมือนกับว่าดวงชะตาไม่เคยมีโชคมีลาภเลยนะที่ส่งส่งเข้าส่งไลน์มาบอกโหมีโชคลาภติดกันจนน่าอิจฉาเลยนะก็เป็นเรื่องที่แบบเออก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับดังนั้นวันนี้บิ๊กหามาเล่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ใครอยากจะสมัครสมาชิกนั้นก็ยินดีอย่างมากเลยนะครับบอกได้เลยว่าติดตามช่องบิ๊กหามาเล่ามีแต่ได้กับได้นะครับแล้วก็บอกมีในสิ่งดีๆที่ผมจะให้ไม่ต้องกลัวนะผมไม่เลี่ยรายนะครับไม่กังวลนะต้องกังวลนะครับกันวันนี้พี่หามาเล่ากราบขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยสมปรารถนาและฝ่าวิกฤตไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับขอบพระคุณครับ